เย
เย้
กลับมาในช่วงที่สี่ของรายการ
อะ
Gossip บันเทิงนะจ๊ะสะบัดบ๊อบใส่ต้อนรับกล่องรับสัญญาณทีวีดาวเทียม
สวยๆ
Sunbox ฮิตคุ้มดีไม่มีรายเดือนโทรเลย หนึ่งเจ็ดแปดหนึ่ง ใครที่ติดวันนี้นะคะ
ถูกต้อง
จะได้รับมหกรรมความบันเทิงแบบเต็มรูปแบบเลยไม่ว่าจะเป็นวาไรตี้ละครเกมโชว์รายการเพลงกีฬาทุกสิ่งอย่างสองร้อย
กีฬา โอ้โห
กว่าช่องดูกันฟรีๆ ไม่มีรายเดือน และที่สำคัญพี่เสิร์ชส่งชิ้นส่วนใบรับประกันไปก่อน
จ๋า
สิบห้า มีนาคมนี้อาจจะได้บินไปเที่ยวสเปนกันฟรีๆด้วยค่ะ
และจังหวะนั้นอาจจะแวะจากสเปนไปหาน้องฟางที่เยอรมันก็ได้
อ่
ค่ะ <laughs>
อ่า เอาล่ะก็ฝากไว้แล้วกันฮะก่อน
า
สิบห้า มีนาคมนะฮะทั้งหมดยี่สิบ
ค่ะ
ที่นั่งกว่า สาม ล้านบาทนะฮะกับ Sunbox ของเรานะจ๊ะตอนนี้เรา
อ่ะเมาส์เลยเมาส์เรื่องฟางเลยล้วนๆเลย
ลองฟังเรื่องๆเลยดีกว่า
อยู่ดีๆทำไมถึงอยากจะไปเรียนต่อไปสอบชิงทุนอะไรยังไง
เออ
อ๋
เล่าให้
ตอนเนี้ยตอนนี้
อ
ฟัง
หนูอยู่ปีสามถูกป่ะ
ปีสามค่ะ
ค่ะ
ที่
ที่จุฬาค่ะเอ่อคณะบัญชีบริหารค่ะ
คณะอะไรเอ่ย แล้วหนูถ้าหนีหนูไปต้อง drop เลยไหมเอ่ยอยากรู้จังเลย
ไม่ไม่ค่ะคืออันนี้คือเหมือนเป็นชิงทุนของจุฬาด้วยเป็นโครงการนักเรียนแลกเปลี่ยนค่ะที่เขาจะ
ค่ะ อ
อ๋อ
ื
support
ม
ค่าเรียนอะไรอย่างนี้ให้หมดเลย
โอ้
ฟรีดิ
อย่างเงี้ยค่ะ
ดี
ย
ใช่
จังเลยอ่ะ
เหรอ
ก็เลยไปสมัครซึ่งปกติเขาจะคิดว่าจะเป็นแต่เด็กนานาชาติเด็กอินเตอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่
ค่ะอืม
ครับ
ว่าจริงๆภาคไทยก็สมัครได้เพียงแต่เราจะต้องแบบมีการแข่งขันที่สูงนิดนึงอย่างปี
ครับ
ทำการบ้านเยอะหน่อย
นี้ก็ สามคนที่เป็นภาคไทยได้ไปค่ะ
ค่ะ
เนาะอันนี้
เหรอ
ใช่
เดี๋ยวพอจบรายการนะเดี๋ยวหนูบอกรายละเอียดพี่หน่อยเดี๋ยวพี่ปีหน้าพี่สมัครบ้าง
ทั้งหมด ค่ะ มันไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
อ๋อ
ทำไม
สมัครให้ลูกเหรอพี่เสิร์ช
พี่นะ โอ้ยน้องฟางขอบคุณที่ภาวนาให้พี่นะคะ
เอ้ยไม่ใช่
คุณพระคุณเจ้า
ให้ให้
ออกมาจากปากนางฟ้าเลยเนี่ย หนูพูดได้ไงคะ พี่อ่ะคิดว่าหนูคือนางฟ้าของพี่
โอ้ยสมัครให้ให้น้องให้น้องให้น้อง
เสียใจ
ให้ให้แฟนให้แฟนให้แฟน
โอ้ยยากทุกอย่างยากทุกอย่างผิดทุกข้อ แล้วเขาสมัครกันเยอะไหมคะคณะอะไรก็สมัครได้เหรอ
ใจร้ายอ่ะ เป็นลูกเลยวะ
สมัครได้หมดเลยค่ะ
อื
เห็นไหม
ใช่
ม
สมัครได้ก็ชื่นใจหน่อย
สมัครได้ค่ะ
ต้องเป็นนิสิต
อะ
ต้องเป็นนิสิตจุฬาสิ
<laughs>
อ๋อเหรอเดี๋ยวไปสอบ
เออแล้วเราจะไปเรียนอะไรที่ไหนยังไงกี่เดือนวันที่เท่าไหร่อะไรบ้าง
อืมก็ไปโห
หนูคะ
ละเอียด
ไปไป
ครบถ้วนไปไหมคะ
<laughs> ก็อยากรู้อ่ะ
อ่ะไปเดือนไหนไปเดือนไหนไปเดือนไหน
<laughs> ไปเดือนนี้ค่ะ
อ้าวไปแล้ววันที่อะไรคะ
ยี่สิบแปดนี้แล้วค่ะก็จะเดิน
ใจ
อืม
อุ้ยหายใจอ่ะ
ทาง ใจ
ใจหายเก็บกระเป๋ายัง
ใจหายใช่
ยังเลยค่ะยังเลย
อ้าว
เอา
ค่ะยังไม่ได้เก็บเลย
<laughs> เออ
ก็ ก็จริงๆไปประมาณหกเดือนค่ะแล้วก็ไปเรียนที่มิวนิกค่ะ
ค่ะ อ
มหาวิทยาลัยแบืบแอล
ม
เอ็ม ยู ค่ะ
Yeah มิวนิ
ใช่
เออ
กแล้วพื้นฐานตอนนี้หนูมียังภาษาเยอรมัน
นั่นน่ะดีมันต้องพูดเยอรมัน
ก็พอได้แต่คือไปเรียนที่นู่นเนี่ยเรียน business finance ก็จะเรียนเป็นภาษาอังกฤษแต่ว่าแต่ว่าฟังแต่ว่าฟังก็คือแบบเรียนภาษาเยอรมันแล้วได้แบบ
อ๋อ
success แบบ excellent success ด้วยนะ
นี่ take course มาแล้วเห
คือคือ
take course
รอ
ต้องบอกหนูนะว่าตอนนี้เหลือประมาณสักสองอาทิตย์
มาแล้วค่ะ
ค่ะ
train ทันนะ
ค่ะ
นี่ไงคะพี่มี
เยอรมันได้ เยอรมันได้
เป็นเรียน
จริงเหรอคะ
จริง
มากเพราะว่าพี่เสิร์ชเนี่ย
โห
พี่ได้ประโยคเลย
เป็นชาวเยอรมันแท้ๆเลย
จริงเชฟ
โห
ไหนพูดว่าอะไรพูดอะไร <laughs> จะเล่นเนี่ยเออ
เพิร์ดด้วยอะไรนะ เยอรมันเหรอคะ บาเยิร์นมิวนิกอ่า
เฮ้ย
ชาเก
นั่นมันชื่อ
เบรเมน
ชื่อเมืองชื่ออะไรวะ
ที่ทีมบอลค่ะ
อ๋อ
<laughs> ที่เขาชอบเล่นไงที่เขาชอบแทงอะ
อ๋อ
โคโลนนี่นะฮะ
<laughs> อันนั้นเมืองแล้ว
ยากไหมภาษาเยอรมันยากไหม
อืม
ยากนะคะเพราะว่า
มันมีเพศป่ะ
มีมีสามเพศค่ะ
ใช่ไหมโอ้
ฮะ
พระเจ้า
เพศเลยเหรอ
พระเจ้า
เพศชายเพศหญิงแล้วก็ไม่มีเพศค่ะใช่แบบยังเลือกไม่ถูกเลยเงี้ยเลยอยู่ตรงกลาง
อ๋อไม่มีเพศ เฮ้ยมีจริงเหรอหนูเล่นมุกปะ
ยังสับสนอยู่
จริงๆไม่ไม่จริงๆ
เนี่ยพี่
จริงๆ
มีสามมีสามเพศจริงพี่แนน
มันมันจะเหมือนฝรั่งเศสแล้วสเปน
ฝรั่งเศสมีเพศชายกับเพศ
ใช่
จริงๆอืม
หญิงแค่สองเพศแต่เยอรมันมีสามเพศ
ใช่ มีสามเพศ
มี
มันเหมือนกัน
ค่ะ
มีอันที่ยังเลือกไม่ได้ด้วยเหรอ
เป็นประเทศเสรีค่ะ
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
ไม่มันมันเหมือนแบบหลักเดียวกัน
เหรอ
เยอรมันฝรั่งเศสแล้วก็สเปนเหมือนกันยาก
ก็คืออันเนี้ยหลักๆใช้อังกฤษแต่ว่าเยอรมันก็จะพอสื่อสารได้บ้างล่ะใช่ไหมคะ
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
แล้วเราต้องเตรียม ความพร้อมยังไงบ้างอ่ะ
ค่ะ
ก็เตรียมความพร้อมตอนนี้ก็คือดูเรื่องแบบที่อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แม่ก็จัดเตรียมทุกอย่างไว้แล้วเพราะว่าจริงๆไปนานแล้วก็ไปกับเพื่อนผู้หญิงอีกแค่หนึ่งคนแล้วที่นู่นเนี่ย
อืม ค่ะ
อืม
ไม่รู้จักใครเลยสักคนเดียวค่ะ
เออเออเออแล้วไปพักที่ไหนคะมหา
ก็คือมหาวิทยาลัยจัดให้ค่ะ
มหาลัย
อ๋อ
ใช่ก็
อ๋อกางเต็นท์นอนตรงสนามหญ้า
อีบ้าไม่
เออจริงๆอาจจะนะคะ
แล้วรักษานานไหมคะเพราะว่าหลายคนหัดเยอรมันมันรักษานานนะ
ฮะ
<laughs> ฟางไปเถอะไปกลับบ้านเถอะ
ใช่ไหม
กำลังตอนแรกยัง
ไม่ใช่ ก็คือหลายคนบอกว่าเริ่มจะหัดเยอรมันแล้ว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 ว่ารักษานานไหม
โอ๊ย มุกไม่หาพาน้องเคลียร์นะเนี่ยน้องไป
บางคน
ตึงตึง
ไม่เป็นเลยอ่ะ
เอาตัดแต้มตัวเองก็ได้วะ
น้องจะเป็นโรคซึมเศร้า
เอาพี่ตัดแต้มตัวเองเอารู้สึกผิดตัวเองเอาพี่ตัดแต้มก็ได้
เออแต่แต้มแต้มไป เออ เออหัดหัดพิจารณาตัวเองบ้าง
อ่ะคือตอนนี้ก็มีการติดต่อแล้วในเรื่องของเอ่อที่พักเรียบร้อย
ใช่ค่ะ
เตรียมบินแล้วยี่สิบแปดนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แอบถามแอบถามดูมีการ survey ยังอากาศที่นั่นยังไงบ้างเอ่ย
ค่ะ
อ๋อคือตอนแรกที่บอกเนี่ยคือที่เขากะไว้ก็คือสิบประมาณสิบ
ครับ
โอ
องศาค่ะ
โอ้โหก็เย็นๆนะ
้
ก็เย็น
หนาวเลย
เย็น
เย็นแต่ว่าตอนนี้คือเหมือนมีพายุเข้าตอนนี้คือหนึ่งองศาแล้วก็
ล่ะ ค่ะ คุณปาคุณเจ้า
เพื่อนเพื่อนที่แบบอยู่แถบยุโรปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขา
ค่ะ
ๆครับ
ก็บอกว่าเฮ้ยตอนนี้
เพื่อนค่ะเพื่อนคนไหนหรอเพื่อนคนไหนอยู่ยุโรปหรออยู่ฝรั่งเศสเปล่าอ่ะ
ไม่ไม่อะไรอย่างนี้ มันมีอุปสรรคไหมเพราะว่าเยอรมันฝรั่งเศสมันก็ใกล้ๆกันนะ
เออ
อ๋ออุปสรรคนี่หมายถึงอะไรคะ
จริงป่ะ เรื่องของระยะทางมันก็คงไม่ใช่แหละจริง
อ๋อ ก็ก็ก็ใกล้กว่าอยู่เมืองไทยค่ะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่คือว่าก็อาจจะต้องแบบไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดูว่าเอ้ยสมมุติถ้า
ค่ะ
ครับ
เกิดว่าเพื่อนจะมาเที่ยวที่เยอรมันแล้วก็อาจจะพาทัวร์ได้หรือว่าถ้าเราจะไปประเทศใกล้เคียงก็จะหาคนพาทัวร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมนะฮะ
อื มตายแล้วเป็นได้แค่เพื่อนเองเหรอเนี่ยคนที่อยู่ฝรั่งเศสน่าสงสารแชทคุยกับเขาหน่อยดีกว่า
เอ๊ะ
อะไร
ที่คบมาตั้งนานเป็นได้แค่เพื่อนเหรอเนี่ย อะไร
เพื่อนน่ะเขามีอย่าพูดเลย
อะไร
มันมีพิเศษเขาเรียกเพื่อนใจนะว่าเออเขาเรียกเพื่อนใจอย่างงี้
อ๋อ นี่งั้นเข้าประเด็นเลยมีคนเขาเมาส์มอยเมื่อวานนี้
เออเออ
ค่ะ
เป็นข่าวด้วยนะ
เออเออเออ
เออ
ว่าน้องฟางเนี่ยตั้งใจสอบชิงทุนไปเยอรมันเพื่อจะไปอยู่ใกล้ๆเพื่อนป๊อป
จอมวางแผนเหรอหนูอะ
เออ
เพื่อนป๊อปปี้
หนูเป็นจอมวางแผนเหรอคะ
เพราะเพื่อนป๊อปปี้มุ่งหน้าไปฝรั่งเศสก่อนแล้ว
โอ้ย คือถ้าจะไปจริงเนี่ย
เออ
ค่ะ
เอาเห็นไหมหัวเราะเยาะเลยอะถ้าจะไปจริงเนี่ยก็ถ้าจะตามไปจริงตอนแรกก็คงจะเลือกฝรั่งเศสไปแล
เออ
เอ้อ
วแต่ว่านี่ไม่ใช่ค่ะจริงๆมี choice แบบฝรั่งเศสสวิตเซอร์แลนด์เยอรมันอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
คือ
ทำไมหนูเลือกไปเยอรมันอะ
อ่า
คือตอนแรกถ้าอังกฤษแม่บอกอยากให้ได้ภาษาที่สามค่ะเพราะว่าถ้าจบปริญญาโทก็อาจจะ
อ๋อ
นี่ไง
ต้องไปต่อที่นู่นก็อยาก
พี่พี่ดู
แม่วางแผน
ได้ภาษาที่สาม
จากการพูดของหนูเนี่ยตีใจความหนูว่าอะไรนะถ้าจะไปฝรั่งเศสจริงเนี่ยก็เลือกแต่ตอนต้นแล้ว
เออ เออ
ยังโง่ถามอยู่ได้คือคือเข้าใจความหมายของของที่น้องฟางจะบอกนะแต่ว่าตอนนี้รีบถามไงไม่เนี่ยพูด
ฟังฟังไม่
ยังมีหน้ามึงโง่ๆมาถามอีกคือพี่เข้าใจนะ
ฟังไม่ได้พูดอย่างนั้นเลย
คือ พี่ตีความหมายเอา
ฟังไม่ฟังไม่ได้พูดอย่างนั้นเลย
ไม่น่ายังโง่ที่จะถามเลยภาษาถามน้องได้ไงคะอย่างนี้
พูดจาหยาบคายตัดแต้มไม่รักษาน้ำใจน้องเออดัดแต้ม
ตัดแต้มเลยเหรอ ตัดแต้มเลยเหรอเอางี้เรื่องของหนูไปเรียนเนี่ยหกเดือน
ค่ะ
เออ
ค่ะ
จะจบคอร์สเลยไหมที่หนูไปเรียนต่อนี่คือเป็นเป็นยังไงเอ่ย
เป็นเป็นเหมือน transfer หน่วยกิตกลับมาแล้วก็เราก็ไปต่ออีกเทอมหนึ่งก็คือมารับปริญญาที่นี่ค่ะ
อื ม เฮ้ยก็กลับมาเรียนเมืองไทยอีกเทอมเดียวก็จบเจ๋งอ่ะก็เข้ากับว่าไปเรียนปีสี่เทอมหนึ่งที่โน่น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
perfect
เพื่อเพียงว่า
เออแต่ทีนี้ฟางไปแล้วเฟย์กับแก้วทำไงล่ะนี้
นั่นน่ะสิมีรายการนู่นงานนู่นนี่
ตกงานไป เลยค่ะ
Lady First เออสองสาวก็ต้องเหงา
เออ
ไม่คือเขาดีใจค่ะทำเป็นหงอยแต่จริงๆแล้วดีใจมากเพราะหารสองไง
หงอยอะแซ อ้าว อ๋อเหรอ
ใช่คืองานทุกอย่างพิธีกรตอนนี้สามคนต่อไปเหลือสองก็หารสองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ โอ้ยได้
เออโอ้ยโอ้ยคนเข้าใจผิดนะเพราะว่าเหลือสองก็เหลือแค่คนละไม่ได้เอาของอีกคนมาหารให้นะ
ก็มีพิธีกร Lady First และอย่างอื่น เหรอ ไม่เขาเขาดีลตั้งแต่ตอนเริ่มรายการแล้วค่ะเพราะเขารู้ไงคะ
เอาเหรอ
นี่ไง
ฮะ
รู้เลยค่ะ
ฟางจะบอกไงว่านี่ไงเขาดีตั้งแต่แรกอย่าสู่รู้คือคือเราเตรียมความหมายที่ที่ที่ฟางพูดแหละว่าพี่แนนอย่าสู่รู้ได้ไหมคะอย่าตอบแทนหนูหรือว่าพูดแทนหนูเสลอครับพี่แนนเนี่ยเราตีความให้เนี่ยน้องฟางเขาจะดูเรียบๆในเรื่องของการพูด
ไม่ใช่
น้องเขาไม่เลวเหมือนพี่หรอก
พี่ตีความหมายที่ฟางพูด
อ่ะเล่าต่อ
ตายแล้ว
อ่ะต่อค่ะ
ฟังต่ออ่ะ
ถึงไหนแล้วนะคะเรื่อง
เขาดีใจจะได้หารสอง
เรื่องงาน อย่างอย่าง
อ่าใช่ก็จะมีแบบ Eversense กับ Garnier แล้วมี Road Show อะไรอย่างเงี้ยค่ะและที่สำคัญก็คือเพลงใหม่เนี่ยพอพอกลับมาก็คือจะ
อืม ค่ะ
ครับ
เริ่มเริ่มปล่อยเพลงใหม่เลย แล้วระหว่างนี้เฟย์เขาก็มีแบบว่าดีไซน์เสื้อผ้าเพราะว่ามีทำร้านคอลเลกชันเสื้อผ้าด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ จริงเหรอทำกับใครทำกับใครคะ
ใช่ ทำกับเฟย์แล้วก็พี่สาวอีกคนนึงที่ตอนนี้เรียนดีไซน์อยู่ที่ลอนดอน
อ
อ๋อที่
แล้วก็ร้านร้านแบบ
ืม
something boudoir เนี่ยนี่ใส่มา
เห็นละ
อ๋
ค่ะใช่
เห็นแล้วเห็นแล้วชุดเออตาสมอใช่ไหมที่หนูทำอยู่
อ
ไม่
ใช่ไหม
<laughs> นั่นชุดนักเรียน
เอาชุดเรียนเหรอไม่ใช่
เออ
เครียดเลยค่ะ
อารมณ์เสียแล้วเราจะไปอุดหนุนได้ที่ไหนยังไงคะ
เออ
ก็ที่สยามเซ็นเตอร์ชั้นสามร้าน
ครับ
something boudoir ค่ะคอลเลกชันชื่อ Dans la Lune นะ
อ๋อ
ใช่เคย
คะ
แปลว่าอะไรอ่ะ
เสนอข่าวแล้ว Something Boudoir
ดองอะไรนะ
Dans la Lune แปลว่า into the moon ค่ะ
โอ้โ
มันเป็นอีก
อ๋อ
ห
แบรนด์หนึ่งของใครนะครับ Something Boudoir นี่ของใครนะ
มันเป็นของดิสยาค่ะ แล้วก็นำ
ดิสยาใช่
อย่า
เข้าพวก Valentino กับ Jimmy Choo อะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่า
โอ
อ๋อ
้ไฮโซ
ใช่
ของเจแนนก็คล้ายๆกันของพี่แนนก็ใช้เสื้อผ้าดูดีนะ
อะ อะไรคะ ค่ะ
พาวราด้า
อะไร
พาวราด้า พาวราด้า
พาหุระ
มาจากพาหุรัด
พาวรัตใช่ใช่ชื่อไว้ให้ดูพาวพาวราด้าใช่ให้ดูดีหน่อยจริงๆก็คือเสื้อพาวรัตอะค่ะ
พาหุระดา
ใส่เสื้อพาวรัตแล้วก็นำเข้าอีกทีนึงนะคะเสื้อผ้าแนนดูดีประตูน้ำน้ำ
อ่ะ เออ
เต็มเต็มคือประตูน้ำอะค่ะ เสื้อแบรนด์เนมเนาะพาวราด้ากับประตูน้ำ นะคะอ่ะตอนนี้เตรียมตัวถึงไหนละ
ฟางช่วยพี่
ค่ะ
เพราะว่าอีกสองวิอาทิตย์ที่จะไปละเตรียมตัวถึง
ด้วย
ใช่
เออ
ไหนละ
ค่ะ ก็ยังไม่ได้เริ่มแพ็คอะไรเลยแต่ว่าก็คือก็ก็เตรียมเตรียมของเตรียมอะไรเงี้ยคือคุณแม่เนี่ยซื้อส่วนใหญ่จะเป็นพวกแบบของที่ที่จะต้องเอาไปใช้อะไร
ค่ะ
อาหารการกินจะ
เงี้ยค่ะ
อืม
ลำบากไหมอ่ะเออ
อาหารการกินใช่แม่บอกว่าเตรียมพริกไว้แล้วค่ะเพราะเขากลัวเขาไม่อาหารสดเข้าเอาพริกแห้งค่ะเป็น
อืม
อ๋อ
แบบว่าโหลองเป็นก้นกระเป๋าเลยค่ะ
เหรอ
โอ้ตายตาย
ใช่
ทางหนูชอบกินเผ็ดเหรอคะ
ตายตาย
ก็ก็ชอบทานเผ็ดและอาหารที่นู่นจะเป็นแบบ junk food อะไรเงี้ยค่ะแม่บอกแล้วนะว่าให้กินกินแต่แอปเปิลเพราะว่า
อ๋อ
อาหารเจแนนอาหารเจแนนอ่ะ
ถ้ากลับ กลับกลับมาเนี่ยคือจะ
อ้วนแน่เลยอะ
อ้วนแน่คือกลิ้งได้เลยอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะไม่เป็นไรเรากินไปเถอะเดี๋ยวกลับมาค่อยลดเราเด็กกำลังโต
ครับ อย่างเดียวที่ไม่ต้องแพ็ค
ค่ะ
หัวใจอ่ะเตรียมตัวส่งไปที่นั่นแล้ว
เอ
อาจารย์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 
ประเทศใกล้เคียงว่างั้น
อ
อาจารย์เอ
เถอะนะเอางี้เรามีตัวอย่างด้วยกับรายการห้องรับแขกเพราะหนูเพิ่งมาไปเป็นแขกรับแขกรับเชิญมาเอง
อ ตัวอย่างเลยคะ
ค่ะ
เห็นว่า crazy แฮร์รี่พอตเตอร์มากเลยอะคะท่องได้ทุกคาถาจริงเหรอ
โอ้ตาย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 
ท่องได้ค่ะพอได้
โอ้ยขนาดนั้นเลย
วันก่อนเนี่ยเห็นแอบท่อง
เออ
ป๊อปปี้นะจังงังป๊อปปี้นะจังงังป๊อปปี้นะจังงังอะไรไม่รู้อะใช่ไหมคะ
อันนั้น
ไม่ใช่เหรอ
อันนั้นผีอีแพงละอารมณ์เสียไปดูตัวอย่างห้องรับแขกดีกว่าว่าเฟย์ฟางแก้วมาจะสนุกสนานแค่ไหนค่ะ
อ่ะ ตัวอย่าง เออ อ่ะดูหน่อยเจ๊แบบ
ท่องคา